ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเปิดรายการมากับเซิร์งขนาดนี้หลายๆคนก็รู้กันดีแล้วแหละว่าเป็นวัฒนธรรมหรือว่าอัตลักษณ์ของคนภาคอีสานบ้านเฮานี่แหละเด้อคือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยว่าวันนี้เรารวบรวม6พระเอกหนุ่มสายเลือดคนจังหวัดขอนแก่นบ้านเฮานี่แหละค่ะมาเมาส์กันดีกว่าว่าคนจังหวัดขอนแก่นเขามีดีอะไรทำไมพระเอกแต่ละคนมาจากจังหวัดขอนแก่นคนขอนแก่นหน้าตาดีขนาดนี้ก็เลยเหรอมาเริ่มกันที่พระเอกคนแรกค่ะคุณผู้ชมค่ะตราตรึงอยู่ในดวงใจนั่นคือณเดชน์คูกิมิยะค่ะชายหนุ่มคนนี้นะต้องบอกเลยค่ะว่าเขารักบ้านเกิดมากๆไปไหนมาไหนนะก็บอกอย่างภาคภูมิใจว่าเขาคือคนขอนแก่นโดยแท้เลยซึ่งหลายๆคนบอกค่ะว่าอุ๊ยน่ารักแบบนี้เนี่ยนะหาสะใภ้ขอนแก่นให้หน่อยสิไม่ต้องหาแล้วค่ะคุณคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคาดว่าสะใภ้ขอนแก่นเนี่ยนะก็คือ น้องยอยอแหละนะซึ่งก็ต้องบอกแบบนี้เลยค่ะว่าตอนนี้เขาคบหาดูใจกันและก็ต้องบอกเลยค่ะว่าภูมิใจมากๆกับการที่น้องณเดชน์เนี่ยเป็นหนุ่มขอนแก่นเพราะว่าเขาเนี่ยนะแสดงอัตลักษณ์หรือว่าความเป็น หนุ่มพื้นบ้านไม่ว่าจะเป็นใส่ผ้านุ่งผ้าขาวม้าผ้าขาวม้าโพกหัวรวมไปถึงการแต่งตัวที่ดูเป็นอัตลักษณ์ของคนขอนแก่นได้ดีเลยทีเดียวมาอีกหนึ่งคนค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นคือเฮียของเราค่ะเฮียเวียค่ะชายหนุ่มคนนี้นะวิศวะมาจากจังหวัดขอนแก่นหลังจากนั้นเนี่ยก็เจอกับพี่เอสุภชัยเข้าสู่วงการบันเทิงมีเล่นละครเล่นหนังถ่ายโฆษณาเยอะแยะมากมายนะเฮียน่ารักขนาดไหนหลายๆคนเข้าใจกันดีหลายๆคนทราบกันดีซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนจังหวัดขอนแก่น มาอีกหนึ่งคนดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะคนที่3คนนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระเอกหนุ่มที่มาแรงแซงทางโค้งมากๆนั่นคือน้องไม้ภัทรเดชค่ะชายหนุ่มคนนี้นะก็ต้องบอกแบบนี้เลยค่ะเข้าสู่วงการมาด้วยการถ่ายแบบ การประกวดและเข้าสู่ช่อง7สีทีวีเพื่อคุณเนี่ยก็คือน้องเนี่ยก็มีโอกาสได้เล่นละครหลากหลายเรื่องแล้วก็โด่งดังมากๆโดยเฉพาะละครที่พูดภาษาอีสานบ้านเฮาหรือว่าเล่นละครที่ให้เห็นถึงอัตลักษณ์ความเป็นอีสานอีสานน้องไม้ภัทรเดชถ่ายทอดได้ดีมากๆค่ะถือว่าเป็นเลือดขอนแก่นที่หลายๆคนภูมิใจ ไม่หนึ่งคนค่ะหนุ่มนักล่าฝันที่โด่งดังมาจากเวทีประกวดนั่นคือโตโน่ภาคินนั่นเองค่ะชายหนุ่มคนนี้ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ภูมิใจในบ้านเกิดของตัวเองทุกครั้งที่ปรากฏตัวโตโน่จะพูดเสมอว่าตนเองเนี่ยมาจากจังหวัดขอนแก่นเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่นะก็อยู่จังหวัดขอนแก่นมาแล้วก็มีโอกาสได้สร้างบ้านสร้างให้กับครอบครัวนะที่จังหวัดขอนแก่นที่บ้านเกิดของตัวเองด้วยเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดขอนแก่นค่ะอีกหนึ่งหนุ่มคนนี้เนี่ยหลายๆคนบอกว่าใช่หรอเขาเป็นคนจังหวัดขอนแก่นจริงๆหรอเขาเหมือนคนกรุงเทพอ่ะนี่คือน้องแบงค์ทิติค่ะชายหนุ่มคนนี้เป็นสายเลือดคนขอนแก่นโดยแท้เลยนะคุณผู้ชมคุณพ่อคุณแม่หรือว่าครอบครัวของน้องแบงค์ทิติเนี่ยอยู่จังหวัดขอนแก่นหลังจากนั้นเนี่ยก็มาทำงานสู่วงการบันเทิงค่ะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนจังหวัดขอนแก่นถึงแม้ว่าบางคนจะไม่ทราบว่าน้องแบงค์ทิติเนี่ยเป็นลูกขอนแก่นหรือสายเลือดขอนแก่นโดยแท้นะแล้วก็ต้องบอกแบบนี้เลยค่ะว่าตอนนี้เนี่ยน้องแบงค์เนี่ยนะเป็นอีกหนึ่งคนที่เขาก็ภูมิใจในบ้านเกิดของตัวเองนะคะอาจจะมีโอกาสกลับบ้านเกิดไปสร้างบ้านรวมไปถึงอาจจะทำธุรกิจเล็กๆที่บ้านก็เป็นได้นะคะมาอีกหนึ่งคนปิดท้ายค่ะคนนี้คนที่6น่ารักมากๆเลยนะคะเพราะว่าเขาเล่นละครเรื่องใดเนี่ยเขาก็พูดภาษาอีสานเว้าอีสานได้นะนี่คือน้องบิ๊กเอ็มนั่นเองค่ะนักแสดงหนุ่มจากช่อง 7 SD ค่ะคนนี้หลายๆคนก็บอกว่าก็ไม่ค่อยคล้ายคนอีสานนะคล้ายค่ะดิฉันจะบอกให้ถ้ามีโอกาสได้ไป พูดหรือว่าคุยกับบิ๊กเอ็มเนี่ยคุณจะรู้เลยค่ะว่าบิ๊กเอ็มเนี่ยพูดภาษาอีสานได้เพราะแล้วน่ารักมากๆแล้วเขาบอกเลยค่ะเขาก็ภูมิใจมากๆกับการเป็นคนขอนแก่นสายเลือดขอนแก่นที่ สุดยอดมากๆนะคะนี่ถือว่าเป็น6หนุ่ม6พระเอกที่สายเลือดขอนแก่นโดยตรงนะเดี๋ยววันหลังเนี่ยเล็กซี่จะไปรวบรวมดารานักแสดงพระเอกนางเอกที่โด่งดังแต่ละจังหวัดกันมาบ้างรวบรวมกันดูว่าจังหวัดของคุณเนี่ยมีคนดังหรือมีดารานักแสดงคนดังอยู่บ้างไหมวันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามขยี้บันเทิงหลากหลายช่วงเวลาด้วยกันหลากหลายช่องทางด้วยกันไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage มายาไลฟ์ช่วงเวลา 17:30 น.ค่ะในส่วนของ YouTube กด Subscribe ไปได้เลยที่ MayaHotNews รวมไปถึงค่ะดูกันสดๆชมกันสดๆแบบนี้ผ่าน MayaHotNews ช่อง 52 ค่ะหลากหลายช่วงเวลาด้วยกันถ้าได้ยินเสียงแบบนี้หน้าตาแบบนี้ลีลาแบบนี้เจอกันแน่นอนในขยี้บันเทิงสำหรับวันนี้เล็กซี่ขยี้บันเทิงลาไปเป็นสะใภ้คนขอนแก่นดีกว่าค่ะลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ